สวัสดีค่ะ มื้อนี้ตอใหญ่นะคะ มื้อนี้ อันนี้ไม้ล้อมไม้ขุด ไม้ล้อมไม้ขุด อันนี้เป็นตอสาวิตรีนะคะ ตอสาวิตรี พูดถึงว่า อันนี้หมายถึงว่าตอนี่ ไม่ใช่ว่าเฮาต้องแต่งนะคะ บ่ได้เจตนาว่าจะขุดหรือว่าล้อมออกนะคะ แต่ว่าเป็นคล้ายๆกับว่าเพิ่น ดินที่ปลูกอ่ะ มันบ่เหมาะที่จะเก็บไว้นะคะ เหมือนแบบเฮาปลูกเป็นต้นพันธุ์ล่ะ เก็บไว้มันก็จะบ่ได้กิ่งแล้วค่ะ คล้ายๆกับว่า เขาเรียกอะไรล่ะ พื้นที่ที่ไม่เหมาะสม กิ่งพันธุ์บ่ได้แล้วนะคะ เขาบ่ให้กิ่งแล้ว มันแตกขึ้นมาปะเจาะ แล้วก็ได้ประมาณคืบนะคะ เฮาก็เลยเอาออก เอาออก แล้วทีนี้ก็จะมาแต่งแบบนี้นะคะ มีหลายต้นอยู่นะคะ ทุกคนคะ อยู่บนรถก็มีเด้ คุณนะ อยู่บนรถก็มีนะคะ อยู่บนรถตรงนั้นก็มีนะคะ อันนี้พูดถึงว่าต้นที่กำลังใส่ตอแล้วเนาะ ใส่กระถาง กระถางรุ่นนี้เป็นกระถาง 22 นิ้วนะคะ 22 นิ้วก็จะใหญ่หน่อยนะ อันนี้มองถึงแล้ว มองด้วยตาเปล่าแบบเนี้ย ถือว่าต้นเล็ก แต่ว่าพ่อเฮา แต่ว่าในตาเปล่าที่มองข้างนอกอ่ะ ต้นใหญ่พอสมควรนะคะ นี่ อันนี้บ่ทันได้ ยังบ่ทันได้ลงรถ พูดถึงว่าก็ตอใหญ่พอสมควรนะคะ ตอใหญ่ แต่ว่าก็เสียดายอยู่นะคะ เสียดายอยู่ เสียดายอยู่นะคะ ทุกคน แต่ว่าเพิ่นบ่ให้กิ่งแล้วเนาะ กว่าจะได้ขนาดนี้ อู้ เป็น 10 ปีพุ้นเด้ค่ะ จำได้ว่าตอนนั้นลง เพราะหยังที่จำได้ เพราะว่าปลูกตอนปี 54 ตอนปี 54 น่ะน้ำท่วม มันคล้ายๆกับว่าน้ำท่วมมา มันก็หมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือหลังจากปี 54 แล้ว เฮาก็ปลูกใหม่อะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ห้า หกต่อ หนึ่ง สองนะคะ สอง สาม อีกประมาณเดือนหนึ่งนะคะ สี่ ห้า อีกประมาณเดือนหนึ่งกะจะแตกดอกปะเจาะปะแจะ แต่ว่าเว้าเรื่องแตกดอกนี่ประมาณเดือนหนึ่ง แตกหน่อ แตกตาเนาะ จะออกแบบเนี้ย ก็ประมาณเดือนหนึ่งก็เห็นผลนะคะ แต่ว่าใช่ว่ารากจะเดินเด้ รากนี่จะใช้เวลาอยู่ หลายเดือนอยู่นะคะ หลายเดือนอยู่ 2-3 เดือนพุ้นละประมาณว่านะคะ รากนี่เนี่ย เพราะว่าอันนี้เป็นตอของสาวิตรีนะคะ สาวิตรีที่ใบเป็นคล้ายๆกับว่าหางกระรอกนะ จะประมาณนั้นนะคะ ก็จะสวยๆ มื้อนี้กะกระถาง 12 นะคะ กระถาง 12 จะแต่งให้สวยเลยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ใครชมมาถึงตรงนี้นะ ขอบคุณค่ะ